อย่าไปดิ้นเรื่องชุดไทยเลยค่ะ ที่เขาอยากจะเคลมเนี่ยก็ปล่อยให้เขาเคลมไป ไทยยังไงก็เป็นชุดไทย ไม่มีใครมาเอาไปได้หรอกค่ะ ไม่งั้นน่ะ มันจะดูตลก คือคนไทยหลายคนยังเข้าใจว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องตลก เคลมอะไรไร้สาระเขาทำอะไรเราไม่ได้หรอก อยู่เลย นี่พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์นะคะ งั้นทดสอบคำถามแรกแบบไม่ตลก ชุดไทยชุดนี้เรียกว่าอะไร ตอบหนูจ๋าชุดของไทยแท้ๆ บางคนยังเรียกไม่ถูกเลย บางคนยังเรียกไม่ถูกเลย แต่เขาเคลมเดินหน้าเคลมไปถึงไหนถึงไหนแล้ว เธอเคยรู้อะไรบ้าง Thesis Chut Thai Dusit Repeat after me ชุดไทยดุสิต ชุดนี้คือป๊อปมากในวงการนางงามเดินสายเขานิยมใช้กัน ใส่แล้วจะเดินช้าลง สิบห้า วิ ไม่ใช่ชุดนางงามกะโหลกกะลาคิดขึ้นมาเอง เป็นหนึ่งในชุดไทยพระราชนิยม ทั้งแปดเข้าใจนะว่าเราให้ค่าประเทศเคลมนั้นน่ะน้อยเกินไป เราก็มองข้ามไง ก็ไม่มีปัญญาทำอะไรเราได้หรอก และไอ้ที่จะไปสร้างสะพานให้เขาข้ามมา ให้ข้ามมาซื้อชุดไทยกลับไปเป็นชุดประจำชาติบ้านมาหรอ จะตื่นรู้กี่โมง คนที่เขาออกมา take action เขาออกมาปกป้องชุดไทย มันตลกมากเลยสิ เธอก็ลองใส่ชุดไทยแล้วเดินข้ามไปประเทศนั้นดู ดูซิมันจะเรียกชุดไทยไหม ดูซิเธอจะตลกอยู่ไหม